ท่นผัดไปค่ะครับเขาลงทุนเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อ um. <l oss> เลยครับเขาบอกว่านายยกบอกว่าชื่อเดิมมันเลี้ยงย,ยากครับปเปลี่ยนชื่อมาได้ไหมเห็นบอกว่าส่วนหนึ่งที่เขาเปลี่ยนเพราะว่านางแบกเพื่อไทยเชียร์ให้เปลี่ยนค่ะเสียงน,นี่คืออย่ากนางแบกเพื่อไทยั <l oss> แมาครับสามคคบอกว่าเป็นายหาเสียงครับโดนทำลายค่ะ พอดอนวาดลายหัวใจเข้าไปแทนโโระดับพระเอกพระเอกมีแฟนคลับทั่วบ้านทั่วเมืองครับใช่ค่ะอยากคบกับเาหรือยังคะอยากค่ะอยากขอเจียเฮดยังดัง่อยได้ไหมคะ คนรักอาจารย์เชนเบอร์9ก้าจากพักเพื่อไทย่อยครับท้ายครับขอเสียให้กับคนรักครูผาได้แท้เบอร์ที่2อเลยครับผมวันนี้ครับวันนี้พักเพื่อไทยเรามีนโยบายดีๆมากมายมอบให้กับพี่น้องประชาชนแน่นอนครับผมวันนี้ผมจะมาขอพูดเรื่องเกีนน่ยวกับนโยบาย2ตัวครับนโยบายตัวแรกครับจะเป็นนโยบายที่เกี่ยวกับการ ทำให้เราเนี่ยมีค่าคงชีพที่ต่ําลงมีเงินเก็บมีเงินออมได้มากขึ้นครับนโยบายตัวแรกรถโดยพา20บาทตลอดสายมีใครอยากได้ไหมไวันนี้นะครับผมตั้งแต่ผมเริ่มทํางานมาอยู่ในพื้นที่ครับพี่น้องครับมีคนบอกว่าผมน่าย,ย่นแล้วครับผม <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นคําชมหรือเป็นคําว่านะครับแต่วันนี้ครับ ผมบอกตั้งแต่วันแรกแล้วครับว่าผมจะเข้าไปทํางานให้กับพี่น้องประชาชนเข้าไปทํางานทํางานแล้วก็ทํางานให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชอบไหมครับแบบนี้รถไฟฟ้า20บาทตลอดสายของเรานะครับผมวันนี้ครับมีเด็กนักเรียนมีผู้ใหญ่หลายคนมาพูดกับผมครับว่าเ,เขาเนี่ยเดินทางเข้ามาในเมืองแต่ละทีเนี่ยเด็กนักเรียนเองเข้ามาเรียนหนังสือ คนทํางานเองเข้ามาทํางานคนแก่เองเนี่ยเข้ามาดูแลสุขภาพเข้ามาหาโรงพยาบาลในเมืองนะครับผมต้องใช้เงินประมาณ200บาทต่อวันครับในการที่จะใช้รถไฟฟ้าเดินทางเข้ามาในเมืองผมถามว่าวันนี้ครับ200บาทต่อวัน1 0 0 0บาทต่ออาทิตย์4,000บาทต่อเดือนพี่น้องว่ามันแพงไวมไหมครับ มันแพงมากเลยนะครับ4,000บาทเนี่ยแต่วันนี้ครับถ้ากาพักเพื่อไทยเบอร์9พี่น้องครับลดลงไปเหลือ800บาทเอาไหมครับเอาเมได้ลา20บาทตลอดสายจะทำให้พ่อแม่พี่น้องมีเงินเก็บเดือนละ3,200บาทแน่นอนครับวันนี้ครับเรากาพักเพื่อไทยผมมั่นใจว่าเพื่อไทยทำได้ครับผม นอบายตัวที่สองที่ผมกำลังจะพูดถึงต้องบอกนี้ครับพ่อแม่พี่น้องแต่ต้องตอบผมตรงๆแล้วเดี๋ยวผมถามไปในที่นี้ครับในที่นี้ทั้งหมดทั้งมวลเลยมีใครชอบเล่นหวยไหมครับผมเองเนี่ยก็เป็นคนชอบเสี่ยงดวงชอบเล่นหวยเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่แลวผมม้่นใจว่าพ่อแม่พี่น้องในที่นี้น่าจะเหมือนผมคือผูกหวยกินถูกต้องไหมครับ วันนี้ครับรัฐบาลพักเพื่อไทยบอกว่านโยบายหวยกเกษียีนถ้าท่านเลือกพักเพื่อไทยเข้าไปแล้วท่านจะไม่มีวันถูกหวยกินอีกเลยครับเอาไหมเงินของเราในการซื้อหวยนะครับจะถูกปรับเปลี่ยนเป็นเ,นเงินออมครับผมเราจะมีเงินออมหลังจากที่เราอายุ60ปีแล้วเราจะสามารถไปใช้เงินแบบที่เราอยากจะใช้ได้ครับผมมันจะดีกว่าไหมครับ ถ้าเราอายุ60แล้วเราไม่ต้องไปยืมเงินลูกไม่ต้องไปใช้เงินหลานเราใช้เงินตัวเองในสิ่งที่เราอยากทำได้อยากได้ไหมครับมันจะดีกว่าไหมครับถ้าเราสามารถเปลี่ยนเงินซื้อหวยเนี่ยให้มันเป็นเงินออมเราได้ดีกว่าไหมครับเพราะฉะนั้นครับพักเพื่อไทยเบอร์เก้านโยบายหวยกเกษียณผมคิดว่าพ่อแม่พี่น้องอยากได้กันแน่นอนอยากได้ไหมครับผม โอเคครับผมสองนโยบายตัวนี้จะทําให้พ่อแม่พี่น้องในที่นี้สามารถกลับบ้านไปแล้วตกกระเป๋าตัวเองดังๆแล้วบอกว่าทําไมกระเป๋าตังค์ตัวเองแน่นยังอยากได้ไหมครับนี่ครับผมผมฝากไว้นะครับผมวันที่8กุมภาพันธ์ครับวันที่8กุมภาพันธ์นี้เข้าไปกาพักเพื่อไทยกันให้ถล่มพานะครับผมพักเพื่อไทยเบอร์อะไรต่อผมให้ดังๆนีครับแล้วภูผาไทยแท้เบอร์อะไรครับ ไม่ได้ยินเลยครับขออีกทีได้ไหมครับ12ผมฝากพักเพื่อไทยเบอร์9และภูผาได้แท้เบอร์สิบสองไว้ในอกผูกความใจด้วยนะครับขอบคุณครับขอเสียงเฮให้อ่านมืนอ,อสองหน่อยนภูผาไทยแท้ครับเบอร์12บสอโอ้แฟนคลับเยอะเลยนะครับขอเสียงเฮให้อ่านมือสอไทยแท้หน่อยนะผมด้วยนะครับผมมีด้วยครับ